โอเคครับ กลับมากันต่อครับ หลังจากที่ G36C ไปก็ มันก็เป็น SG 550โอ้โห อันปืนนี้ผมชอบมาก บอกตรง คือผมใช้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมกูมี เดี๋ยวกูโดนยิงปะ ปืนนี้บอกเลยชอบมากครับ คือผมใช้อะใน PB อะซื้อมาใช้ครับ ประมาณ 41,000 point ครับ คือขอบอกไว้ก่อนเลย ไม่อยากจะโม้ ไม่เคยเติมครับ ผมไม่เคยเติม ก็เลยซื้อมาเป็น point เอา ปืนนี้เซียนมาก ผมสรุปได้เลยนะเนี่ยจริงๆ คือผมเคยใช้มา ตกใจหมดกู สรุปได้นะ เอาจริงๆก็คือ มันจะคล้ายๆ AK อ่ะ คือแรง แรง แต่หนัก แค่นั้นแหละ ข้อดีก็คือแรงเร็ว ข้อเสียหนัก แค่นั้นแหละ ไม่ทำให้เดินช้า เฮ้ย ทำไมปืนทองมันมีวะ ใครเก็บได้มั้ง เจอ2ครับ เจอลุม2จังหวะนี้ยอมแพ้เลย โอเค SG 50ก็ลายก็แปลกใหม่นะ คือลายปกติมันจะไม่เป็นแบบนี้ โอ้แม่งดักซุ่มกูเลยเว้ย ไอ้เหี้ยปืนอะไรวะ โอ้แม่งดักรอกูเลย ถ้าเกมนี้มีระเบิดนะ ถ้าเกมนี้มีระเบิดนะ มึงซุ่มหลายครั้งนะ ไอ้เชี่ยนี่ มาติคิว โห เลือดน้อยยังจะมาสอยกูฮะ เลือดน้อยยังมาสอยผม จะเห็นหน้า ก็หนีแล้ว เฮ้ย เดี๋ยว เข้าไปบุกแม่งเลย เฮ้ย จะ เห็นนิดนึง เห็นนิดนึง ยิง บอกแล้วผมเซียนปืนเนี่ย เล่นมาเป็นปีแล้วปืนเนี่ย SG 50ของผมใช้เป็นรีโหลดนะ ไม่ใช่ EXT เชี่ย เห็น ไปช่วยเพื่อน เอาตาย ไม่ใช่ไปช่วยหรอกไปลัด <laughs> พูดเป็นเล่น ไปช่วยตั้งหากโว้ย ช่วยแจก ช่วยให้มันออกของโหดได้ว่างั้น เฮ้ย ผมไม่ได้ซุ่มบนตั้งนานแล้ว ซุ่มบนดีกว่า โอ้โห ซุ่มบนเจอเลย แม่งลงไปแล้ว ไป ใช้มีด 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 โอ้ย อย่าหน่วงกู อย่าหน่วงกู ใช้มีดนะ ทรอย หลบก่อนหลบมุมทรอย headshot จังหวะนี้ยิงมั่วแม่งก็ headshot เกมนี้ปืนนี้ไม่ต้องแม่นหัวครับก็สามารถฆ่าได้เพราะว่ามันแรง แรงมาก แต่ว่าเคลื่อนที่ช้าไง มันเป็นปืนที่เคลื่อนที่ช้ามากเห็นไหม ผมกดเคลื่อนที่แม่งโคตรช้าเลย หนักบอกแล้วปืนเนี้ย แรงเร็วหนัก <laughs> แรงเร็วหนักถูกแรงเร็วหนักครับ ไม่เฮดว่ะ เอ้ยขึ้นมาให้กูแจกเอ้าขึ้นมา พอกูคิวได้มันขึ้นมาหากูเลยนะ เข้าเฉย กระสุนหมดจังหวะนี้ หลบมุมแป๊บ จะยิงเฉี่ยวกูนะมึง กูเห็นน่ะ โอ้ยกระสุนหมดเร็วชิบหายเลยบอกแล้วมันเร็วแรงรัว หลบมุมก็ไม่รอดบอกเลย เอาขามันโผล่ขาเลยช่างแม่งเถอะ ต้องย่อนะเพราะว่า ระยะนี้มันบังครับ มันบดบังการยิงครับ เฮ้ยด้านล่างเฮ้ย หายไปแล้ว มันก็ปวนเปลี่ยนอยู่ด้านในแม่งไม่ออกมาที โอ้โหแม่งอยู่ด้านล่างกันเต็มเลย ยิงก็ไม่โดนกูมึงอะ ขนาดกูเลือด12มึงยิงโดนกูมึงก็จบแล้ว โหดขนาดไหน เนี่ยมึงยิงโดนกูกูก็ไปแล้ว อ่ะเจอไปครับเจอปืน